สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะครับ กับสถานการณ์การเมืองล่าสุด ที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำสั่งให้นายกแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองเพียวๆแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าแรงกระเพื่อมมันส่งตรงถึงเศรษฐกิจเราเต็มๆเลย วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยชี้ให้เห็นผลกระทบยังไงบ้าง แล้วก็จะมีทางออกหรือแนวทางรับมือกันแบบไหนได้บ้าง
ใช่ครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองตอนนี้เนี่ยถือเป็นความเสี่ยง อันดับต้นๆของเศรษฐกิจไทยเลยนะครับ
ค่ะ
มันกระทบไปหมดตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆ อย่างงบประมาณประเทศ
ค่ะ
ความเชื่อมั่นนักลงทุน แล้วก็นโยบายหรือโครงการสำคัญสำคัญที่อาจจะต้องเอ่อหยุดชะงักไปนะครับ
ค่ะ
ครับผม งั้นเราเข้าเรื่องหลักกันเลยดีกว่า
เรื่องงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเลย วงเงินนี่มหาศาลนะครับ สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท
ครับเยอะมากซึ่งข้อมูลที่เราดูดูมาเนี่ยก็ชี้ไปทางเดียวกันว่ามีความเสี่ยงนะที่จะล่าช้าออกไปถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอะไรขึ้นมาจนต้องตั้งรัฐบาลกันใหม่เหมือนที่เคยเห็นตอนปีหกสองใช่ไหมครับที่ตอนนั้นใช้เวลากันนานเลยกว่าหกเดือน
ใช่ค่ะ นานมากตอนนั้น ซึ่งเอ่อผลกระทบที่มันจะตามมาทันทีเลยก็คือการเบิกจ่ายงบมันจะสะดุดนะคะ
อ๋อครับ
โครงการต่างๆที่รอเม็ดเงินอยู่ โดยเฉพาะพวกโครงการลงทุนของภาครัฐ แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่หลายคนรอคอยกันอย่างรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท
ครับตัวนี้คนรอเยอะ
ใช่ค่ะ หรือกองทุนเพิ่มขีดความสามารถอีกแสนกว่าล้านบาท พวกนี้ก็อาจจะต้องล่าช้าหรือเลื่อนออกไปอีก ก็ทำให้เราเสียโอกาสในการเอ่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปนะคะ
อืมพอพูดเรื่องงบสะดุดปุ๊บมันก็อดคิดถึงเรื่องความเชื่อมั่นไม่ได้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ข้อมูลที่เรามีทั้งจาก เค เค พี หรือเกียรตินาคินภัทรและก็ ที ดี อาร์ ไอ สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยเนี่ยก็ออกมาเตือนคล้ายๆกันเลยว่าสถานการณ์แบบนี้มันกระทบความเชื่อมั่นทั้งเอกชนทั้งนักลงทุนต่างชาติเลย
อันเนี้ยเป็นประเด็นที่น่ากังวลมากจริงๆค่ะ เพราะถ้าเราลองย้อนไปดูเอ่อช่วงปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ตอนนั้นการเมืองผันผวนหนักๆเลยนะคะ
ครับจำได้ครับ
ค่ะ ตัวเลขตอนนั้นเนี่ยค่าเงินบาทอ่อนไปเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตลาดหุ้น Set Index ก็ปรับลดลงไปประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเยอะนะครับ
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือนักลงทุนต่างชาตินี่เอ่อถอนเงินลงทุนออกไปเยอะมากๆเลย เป็นภาพที่เราไม่อยากเห็นซ้ำอีกเลยค่ะ
ครับครับแล้วสัญญาณณปัจจุบันล่ะครับมันชัดเจนแค่ไหนครับตอนนี้
ต้องบอกว่าชัดเจนแล้วก็เร็วมากค่ะ ดูจากปฏิกิริยาของตลาดทุนได้เลยค่ะ
ครับ
ดัชนีตลาดหลักทรัพย์หรือเซ็ตเนี่ยร่วงไป สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในช่วงแค่ สาม วันเองค่ะ หลังจากที่มีข่าวเรื่องคลิปเสียงออกมา
โห สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าในสามวันนี้ถือว่าเร็วมากจริงๆนะครับ
เร็วมากค่ะ
มันสะท้อนความกังวลชัดเจนมากเลยแล้วไอ้ความเชื่อมั่นที่มันสั่นคลอนแบบนี้เนี่ยมันก็คงลามไปถึงโครงการใหญ่ๆของรัฐบาลด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ โครงการที่เป็นเรือธงอย่างเอ่อโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้หรือ Southern Land Bridge นะคะ
ครับ Land Bridge
ใช่ค่ะ ที่จะเชื่อมอันดามันกับอ่าวไทย รวมถึงแผนเรื่อง Entertainment Complex ที่มีคาสิโนด้วย
อ๋อครับ
โครงการพวกนี้มีความเสี่ยงสูงเลยค่ะ ที่จะต้องหยุดรอหรือว่าล่าช้าออกไป ถ้าการเมืองยังไม่นิ่งนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น การเจรจาการค้าที่สำคัญสำคัญอย่าง เอฟ ที เอ
ครับ เอฟ ที เอ กับสหรัฐ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยเหมือนกันค่ะ
โอ้โห มันเป็นลูกโซ่จริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วภาพรวมเศรษฐกิจล่ะครับ ตัวเลข จี ดี พี ปีนี้มีใครประเมินผลกระทบไว้บ้างหรือยังครับ
มีการประเมินจากทาง ซี ไอ เอ็ม บี ไทยที่น่าสนใจค่ะ เขาปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ไทยปีนี้ลง
ครับ
เหลือโตแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์เองค่ะ
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์เหรอครับ จากเดิมที่ธปทคาดไว้เท่าไหร่นะครับ
เดิมธปทคาดไว้ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ ก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการปรับลดที่ค่อนข้างเยอะเลย สาเหตุหลักๆ ก็มาจากการลงทุนของภาคเอกชนที่มันชะลอตัวลงนะคะ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าส่วนหนึ่งก็มาจากเอ่อความไม่แน่นอนทางการเมืองนี่แหละค่ะที่ทำให้นักลงทุนเขาเอ่อรอดูท่าทีชะลอการตัดสินใจไปก่อน
ครับ ลดเหลือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์นี่กระทบเยอะจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วในภาวะแบบนี้บทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทล่ะครับ ในฐานะที่ต้องดูแลนโยบายการเงิน จะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าธปทอาจจะจำเป็นต้องใช้นโยบายการเงินที่เอ่อผ่อนคลายมากขึ้น เพื่อช่วยประคองเศรษฐกิจนะคะ
ผ่อนคลายมากขึ้นหมายถึง
ก็มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ที่เราอาจจะได้เห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมา
อ๋อ ลดดอกเบี้ย
ค่ะ อาจจะลงมาเหลือแถวแถวหนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ภายในไตรมาส สาม ปีนี้นะคะ
อืม อืม ครับ
เพื่อช่วยพยุงกำลังซื้อแล้วก็กระตุ้นความเชื่อมั่นที่มันค่อนข้างเอ่อเปราะบางอยู่นะคะตอนนี้
ครับผม ฟังดูแล้วนี่ทุกภาคส่วนต้องปรับตัวกันหมดเลยนะครับ แล้วอย่างนี้ข้อเสนอแนะในการรับมือสำหรับภาคส่วนต่างๆ ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ถ้าสำหรับนักลงทุนแล้วก็ภาคธุรกิจนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือต้องติดตามสถานการณ์การเมืองอย่างใกล้ชิดมากๆ โดยเฉพาะความชัดเจนเรื่องตำแหน่งนายก แล้วก็ทิศทางของงบประมาณ
ครับสำคัญเลย
ค่ะ ส่วนภาครัฐเองบทบาทสำคัญก็คือต้องเร่งสร้างความชัดเจนออกมา แล้วก็สื่อสารแผนงานเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมาให้ได้
ครับ
ด้านธปทก็คงต้องส่งสัญญาณผ่านนโยบายการเงิน เพื่อช่วยรักษาเสถียรภาพ อาจจะเป็นการลดดอกเบี้ยอย่างที่คาดการณ์กันไว้นะคะ
ครับผม
ส่วนภาคเอกชนเองบางส่วนก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องการกระจายความเสี่ยงการลงทุน อาจจะมองไปต่างประเทศชั่วคราวก่อน เพื่อรอดูสถานการณ์ในประเทศให้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ครับ สรุปได้ว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองรอบนี้เนี่ยส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง และก็ลึกกว่าที่เราคิดเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องงบประมาณ โครงการลงทุนภาครัฐ ความเชื่อมั่นตลาดทุน แล้วก็ลามไปถึงการเติบโตเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี แล้วก็นโยบายการเงินเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ตอนนี้คือทุกภาคส่วนต้องเตรียมพร้อมรับมือ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ แต่สถานการณ์นี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อไปในมุมที่กว้างขึ้นเหมือนกันนะคะ
ครับ ยังไงครับ
ว่าไอ้ความเปราะบางทางเศรษฐกิจที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ย มันสะท้อนโครงสร้างเศรษฐกิจไทยของเราหรือเปล่า ที่อาจจะพึ่งพิงเสถียรภาพทางการเมืองเอ่อมากเกินไปหรือเปล่า
อ๋อ เป็นคำถามที่น่าคิดครับ
ค่ะ แล้วในระยะยาวเนี่ยเราจะสร้างภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจของเราให้มันแข็งแกร่งกว่านี้ได้ยังไง เพื่อที่จะรับมือกับความผันผวนทางการเมืองซึ่งเอ่อมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตนะคะ
ครับ
นี่คงเป็นคำถามใหญ่ที่ทิ้งไว้ให้พวกเราทุกคนได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับผม เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ